เดี๋ยวจะพาไปกินทุเรียนกันบ้าง เขาบอกว่าที่สงขลาเนี่ยทุเรียนดีทุเรียนเด่นต้องทุเรียนนาทวีนะครับ
ค่ะ นาทวี <chuckles>
อ่ะทางสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลาครับเขาได้มีการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรตามอัตลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ พร้อมกำหนดแนวทางการพัฒนาทุเรียนต้นแบบ นายกองเอกพุทธกฤษคงพันธ์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตร อัตลักษณ์พื้นถิ่น ในกิจกรรมส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร ตามอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่บ้านนายวิระวิสพันธ์หมู่ที่สี่ ตำบลสะท้อนอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ซึ่งด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลาเนี่ยได้ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอนาทวี และชมรมคนกินกาแฟ และสวนทุเรียนสะท้อนนาทวีสงขลาจัดขึ้น เพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางการพัฒนาทุเรียนจังหวัดสงขลาสู่ทุเรียนต้นแบบคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสนี้ได้มีการมอบใบรับรองมาตรฐาน จี เอ พี แก่เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนอำเภอนาทวีจำนวน สิบ ราย จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับ พร้อมด้วยส่วนราชการได้มีการร่วมกันตัดทุเรียนมีดแรก แล้วก็เยี่ยมชมการตรวจเปอร์เซ็นต์แป้งในทุเรียนหมอนทองของนายวิระ ก็พบว่ามีค่าอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมาตรฐานเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จึงถือว่าเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน จี เอ พี
นายบุญชอบเต็มรัตน์นะคะ ประธานชมรมกินกาแฟและสวนเรียนสะท้อนนาทวีสงขลาเปิดเผยว่า ชมรมกินกาแฟและสวนเรียนสะท้อนนาทวีสงขลา มีสมาชิกกว่า หนึ่งร้อย คน มีต้นทุเรียนรวมกันกว่า สองหมื่น ต้น มุ่งพัฒนาให้ทุเรียนนาทวีนะคะ เป็นทุเรียนอันดับหนึ่งของจังหวัด จังหวัดสงขลานั้นมีพื้นที่ปลูกทุเรียนทั้งหมด สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ไร่ ใน สิบสอง อำเภอ พื้นที่ที่ให้ผลผลิตแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบเก้า ไร่ อำเภอที่ให้ผลผลิตทุเรียนมากที่สุดนะคะ ได้แก่อำเภอนาทวี จำนวน หกพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ อำเภอสะบ้าย้อย สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสอง ไร่ อำเภอรัตภูมิ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไร่ มีการส่งเสริมการทำเกษตรแปลงใหญ่ทุเรียน และยกระดับคุณภาพมาตรฐาน จี เอ พี ครอบคลุมในทุกแปลงภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมควบคุมการซื้อขายทุเรียนป้องกันทุเรียนอ่อน ตามมาตรฐานของทางจังหวัด และจัดตั้งเป็นสมาคมหรือสมาพันธ์ เพื่อให้การบริหารจัดการด้านการผลิตและการตลาดนั้นมีความคล่องตัวมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อันนี้คุณสุภาวดีได้ไปชิมมาแล้วด้วยใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้าง
ชิมมาแล้วค่ะ ชิมถึงสวนเลย รสชาติดีมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อวานนี้ก็มีล้งจากจังหวัดชุมพรมาเหมาสวนนี้ เหนาะๆนะคะ ล้านห้าค่ะ
คือเหมาไปทั้งสวนเลย
เหมาไปทั้งสวนเลยนะคะ
ถือว่าใครที่มีสวนทุเรียนตอนนี้เนี่ยเป็นเศรษฐีดีๆนี่เองนะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ดีๆนี้เองค่ะ แล้วนอกนั้นก็มีประเทศจีนนะคะ ตอนนี้ก็มารับซื้อแล้วด้วย
อืม
อืม ก็มีโรงงานอยู่ในพื้นที่นะ โรงงานแปรรูปด้วยค่ะ ก็อนาคตนะคะ ในเรื่องของจังหวัดสงขลาก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ในการทำทุเรียนมาตรฐาน แล้วก็ทำทุเรียนส่งออกด้วยค่ะ
อืมครับ